เราทำได้ลูกนะซึ่งไม่อยากอะไรแต่เนื้อทองทำให้กลายเป็นทองแล้วก็โยกมันเรื่องนี้ เรื่องนี้เรื่องจริงเลย
เมื่อกี้
ประกาศหรือว่าบอกสักนิดนึง ว่าเรียนนี้มีการที่สุดเราก็น่าจะได้ทำครั้งนี้ครั้งเดียวหรือไม่ต่อรุ่นที่หนึ่ง
ไม้กลองมานะ ไปก่อนนะ นี่ประกาศเลย
ประกาศคุณชื่ออะไรขึ้น
นี่ลง แล้วก็ไม่มีรุ่นต่อไปแล้วบางครั้งก็คือหมดแก่นี้แล้วนะ
ตามนี้เลย อันนี้อันนี้ไม่ต้อง
ก้นเตจองก็คือเราใจสิ้นกัน
คุณวิซ่าอินทวงศ์
แต่วันไหนเมื่อใด กาดตัง เดือดร้อนตัง ห้าหมื่น หรือว่าหนึ่งแสนเอามาพากเราก็ไว้โลกว่าจะมีนักเจ้าตั้งจากข้าวเดินมาที่นี่
วิภาวิซ่า โอ้วิภาวิภาอันนั้นวิภาวิซ่า
ถ้ามาต่อเลียนราคาเป็นล้านได้นะลูกนะเจ้าตั้งจากก็จะเดินเข้ามาต้องการเลียนนี้
นี่มีบ้าง
นับหนึ่งนับสองนับสาม
ใครเดือดร้อนตังเอาเลียนนี้มาปล่อยทันที เป็นล้านนะลูกนะเลียนนี้ราคาเป็นล้าน คือต้อนไหวเผื่อรือชีวิตเราสักวันหนึ่งเราต้องการตังกระตันนั้นรับเนี่ยนี่ไว้มาถึงเวลามาบอกรายเจอกับเราแล้วเราจะดึงคนให้มาเข้าเป็นเจ้าของแทน ในเมื่อว่าเขาไม่ต้องการการให้ทางเขาไปแล้วค่ะคนอื่นไปแทงแต่ว่าเล็กด้วยขาเป็นเงินลูกนะ รับไปวันนี้นะไปหลังจากนี้ซ้ำเดือนตาเช็คร้านโตหลังจากนั้นไม่กี่วันตังเรียนนี้ราคาเป็นล้านลูก คนไหนต้องการตังมาบอกเราว่าเออเทวดาเดือดร้อนตังจริงๆแล้วมีใครจะมารับเรื่องนี้ต่อ บอกไว้เลยลูกมีใครจะมารับเรื่องนี้ต่อเราจะบอกให้พระเจ้าตั้งใจตอนนั้นเป็นลานเขากระจายเพราะ
ครับโอเค
เอามาได้เจอเรียน
คุณวิภาเมื่อกี้หนับหนึ่ง อยู่ไหนกับคุณวิภา
ไอ้เรียน
เอาจิตว่านิมิตนี่นะคุณจิตว่านิมิตกำลังมา
ไอ้เรียนเดินกาได้เงินเรียนทองเลยไอ้ทองนะ เรื่องเงินหนึ่งทองเงินได้ไปพิบัติมากบอกเขาไว้ทันทีเป็นอาหารเวลาเขาอดอยากเป็น
จริงไม่รู้ว่าเจอแต่มันเท่าไหร่สิ โดยคนต่อไปคุณเจี๊ยบจะไหมครับอันอันอันแกลว ทองหนึ่งเงินเงินหนึ่ง คุณเจี๊ยบอยู่ไหนครับอ๋อครับยกด้วย อย่างละหนึ่งครับอย่างละหนึ่ง ครับผม คนต่อไปคุณพรทิพย์ เลี่ยนเงินหนึ่งเลี่ยน ยกมือด้วยนี่คิดมาแล้ว คนต่อไป จุฑามาตั้งสลักนี่ไม่เกี้ยนเลี้ยนนะถึงไม่ครับให้ไปสี่ลอยตอนหนึ่งบาทครับ ถ้าวันมาลงตัวมันก็เร็วครับ
นี่ชื่ออะไรครับ ทีละ
คุณเชื่อใช่ครับคนต่อไปคุณจุฑามาศไม่ได้เขียนไว้ไม่ได้
นี่จ่ายแล้ว จ่ายแล้วหนึ่งเหรียญทองค่ะ
วันหน้าสิบสี่หนึ่งเหรียญทองอยู่ไหมครับ
กี่กี่ได้
วันหน้าวันหน้า
ฮะ
อ๋อเอาตามเดเรียก่อนนะครับครับเอาตามเดเรียก่อนถ้ามันบื้อ
เอางั้น
ตอนนี้
ให้หนู
นะ เอาตามเดเรียก่อนครับผมครับ อันนี้คุณได้บ้างแล้ว
นี่สองเหรียญนะ แต่ไม่สองสองเหรียญ อ่าเดียวกัน
อืมสี่ทั้งวันแกบอกแล้วว่าสี่ทั้งวันนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเอายื่นให้พี่สิงห์ก่อนดีกว่า
พูดแล้ว ล้อมแล้วล้อมแล้วไม่ได้ล้อมแล้ว
เงินใช่ไหมคะ นายอำนวยพร
อ๋อได้เร็วด้วยนะ ได้หมดเร็วนะ ด้วย เออใจหมดด้วยนี่กรณีพิเศษเปิดหนึ่งจองตั้งครับ ไม่ไม่โกนในหมดเหลาเนาะเออมาร้อนต้องเพื่อน คนใดเส้นนั้นทันทีกันมาเดี๋ยวผม ยอมทุกดาแล้ว มาไกลกันคนติดใจตังค์หมดแล้วเปิดอีกหนึ่งจองตั้งมาเดี๋ยวผมนี่ มาไม่ไปผูกกัน มาไม่ไปแลกกัน ได้หมดแล้วเนี่ยโอเค มารถลำเดียวกันครับ อันนี้มารถลำเดียวกันที่ทำลื้อแล้ว ไปแล้วคนเห็นไปไปแล้ว